เราตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พาน้องมาอาบน้ำ จะเห็นว่าน้องจะมีเห็บหมัดอยู่ที่คอ แล้วก็อยู่บริเวณตัวของน้องเยอะเลยนะครับ แต่เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการลดเห็บหมัด ลดผื่นแดงผื่นคันที่เกิดจากเห็บหมัดกัดนะครับ แล้วก็ปรับสภาพผิวหนังและขนได้ด้วย ใช้หมักนะครับ บนตัวน้องประมาณ สิบ นาที สอง รอบนะครับ เพื่อให้เห็บหมัดนั้นลดลงนะครับ ไต่ออกไปตาย ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวกันครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนด้วยครับ ขอบคุณครับ